โลกนี้มันหมุนแต่บางคนยังเหยียบอยู่ที่เดิมปากชอบสั่งสอนแต่ไม่เคยจะพายสักครั้งคอมเมนต์เก่งกว่าลงมือคนพูดเยอะมักไม่ทำชอบว่าคนอื่นว่าไม่ดีทั้งที่ตัวเองยังไม่ขยับคนทำจริงถูกมองว่าผิดคนโกหกกลับได้เพราะมือสังคมยุคนี้มีแต่คนถือกล้องแต่ไม่มีคนอยากทำจริงใครเหนื่อยจริงกลับถูกหัวเราะเยาะแต่คนโกหกเก่งกลับได้ขึ้นโพสต์ขอบคุณ บางคนบางคนไม่ต้องทำอะไรก็มีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นเสมอเพราะปากมันเบากว่ามือแล้วอยากขึ้นก่อนเสมอ yeah, yeah, yeah. มือไม่พายเอาเท้าราน้ำแต่ปากยังดังมันเป็นพระเจ้าอยู่ทุกวันบอกให้คนอื่นทำแต่ตัวเองไม่ขยับเห็นคนล้มก็เหยียบซ้ำแทนจะยื่นมือช่วยกันมือไม่พายเอาเท้าราน้ำอยากเป็นฮีโร่แต่ไม่เคยลุยสนามพูดมันเข้าใจแต่ใจไม่เคยตามสังคมมันเอาเพราะคนแบบนี้ทั้งนั้นใครพูดดีได้ขึ้นฟีดใครทำจริงกลับโดนใส่ร้ายใครคิดตั้งโดนลบใครปลอมกลับได้ใครทำจริงกลายเป็นโง่ใครเสแสร้งกลับเป็นพระเอกนี่คือยุคที่คำโกหกได้ดีส่วนความจริงถูกบั่นทอนคนวิ่งตามยอดไลค์มากกว่าความจริงใครมีชื่อเสียงนิดหน่อยก็คิดว่าตัวเองศักดิ์สิทธิ์โลกมันเต็มไปด้วยผู้รู้ที่ไม่เคยลงมือทำเต็มไปด้วยนักพูดที่ไม่เคยลงแรงสักที อย่าบอกให้คนอื่นสร้างโลกถ้าเราแค่คอยพังมันอย่าบอกให้คนอื่นพายถ้าเราแค่คอยถ่วงน้ำ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำพูดเยอะมันทำมาก่อนแต่จริงช่วงไม่ใครไทยทำแต่ตอนลงไม่เห็นใครจะอยู่ข้างคุณมีแต่เสียงหัวเราที่ดังสำหรับคนที่มือไม่พายเอาเท้าน้ำ เห็นเขาขึ้นต้องรีบดึงลงเห็นเขาพลาดต้องรีบแชร์ลงกลุ่มโลกออนไลน์มันเหมือนสนามประลองแต่คนเล่นกลับลืมว่ามันคือชีวิตของคนจริงคนล้มไม่ใช่คอนเทนต์แต่บางคนกลับใช้มันสร้างเชื่อพูดเรื่องศีลธรรมทุกวันแต่เบื้องหลังโกหกจนชินมือคำพูดไม่มีน้ำหนักถ้าเจ้าของมันไม่เคยลงแรงอย่าพูดถึงเรือถ้าไม่เคยแตะน้ำ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำแต่ใจฉันยังอยากลุยต่อไปถึงคนอื่นจะขัดฉันก็ยังฝืนเพราะความจริงมันไม่ต้องอธิบาย โลกนี้ไม่ต้องการคนพูดเยอะแต่ต้องการคนที่ยอมทำอะไรเพื่อไม่สนประโยชน์ของตัวเองไม่ต้องการนักแสดงที่พูดถูกทุกครั้งแต่ต้องการคนจริงที่ยอมผิดเพื่อให้อะไรดีๆเกิดขึ้นอย่าเป็นคนที่เอาเราที่ฉันเป็นคนที่ยอมใจอย่าเป็นคนที่ตัดสินคนที่ตัดสินคนที่ไม่เข้าใจคำมา ใจคำมา แต่ถึงเท้าที่ถ่วงน้ำมาจมกับมือที่ไปไม่รู้ได้เท้าราน้ำ แต่ไม่เป็นต้องการคนทั้ง ไม่ต้องการคำพูดมาก มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ เธอคนที่ทำเธอคือไม่ต้องไปเอาเงิน เวลาภาษาเหนือไปทำตามหัวใจของเธอตั้งกู